มันทวนน้ำ
Boleh.
มันเลย
Boleh lah.
เบาเวะ
Boleh, boleh.
ไปตามทางไปด้วยที่
โดนครับ ฟิตใจดิ เอาแล้วโดน
ขึ้นเลย
มาแล้วมาแล้วโดนมาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอามาเลย
เสียบมือ
ได้เองได้เจ้า
โอ้ย
เฮ้ย
ไปให้ไป
ตาลังโดนเด้อตาลัง
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตวนหน้าไม้เลยนี่คิดว่า
ใจเย็นโดนใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเย็นโดนแกตึงเรือแล้ว
อย่ายกให้ผลน้ำเนอะ ลุกเลย
โดนยังไง
ปากเสือเข้ามาแล้วโดน
เดี๋ยว
ไม่อยากให้ผลน้ำโดน
สวย ได้แรงเลย
มาเลยครับเบิ้ลครับ
โดนครับตัวที่สองของเรือ เป็นตัวไหม
นี่เลยตาลัง
เร็ว
หลัง
ไม่ปืนแล้วแล้วไม่ยัง
อะไรครับเราได้ไหม
ขึ้นมาเลยไหม ผมไปตึก
หยอกได้ครับ
ฮะ
หยอกได้
ยังไงดีนะ ขึ้นมา
ยิบเลย
ตัวที่สามครับตัวที่สาม
ว่าเรือเนี่ย
ขึ้นว่าเรือลูก
เห็นว่าเรือเลยอ่ะ
ไป
ลอยไปเลยครับ อู้รุดไหม
ตัวแคนได้เว้ย
ฮะ
Boleh lah.
รุด
รุด
ใครแล้ว
โอ้
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวนี้แรงกว่า มันมองเหรอ
มองแล้วจ้านี่
มันปืนได้เลย ปิดตีปิด
ตัวรอดเลยลูก
โอ้โห แรงเลย
เห็นตัวไหมไม่เห็นดี
ว้ามัดตัวนี้
มองไงมึงอัด
ไม่รู้ ว่าตาลังเดี๋ยวติดพุง
ไม่รู้เป็นไงไม่เห็นตัวทีไม่ใช่เลย มันเปื้อน <laughs> ไม่ส่วนหนำขึ้นเลย น่ากลัว
ตาลังฟิตเด็ดเต็มที่
เด็ด ออกกันได้ตัว
โอ้โห
นี่เว้ย
รถไม่เป็นนะ
เต็ง ไหนดีนะ
ติดอันล้าง
อัลลอฮ์
ตัวนี้เลย
อัลลอฮ์ แต่เองเนาะ
ย้อนเลยย้อนเลยก็เดินย้อน
เอาจิกเลย เห็นไหม
นั่น
นี่ครับมาเลยตัวที่สาม
ลงเพียงรอ
เวียง
ดูเรื่องเลยครับตัวนี้ ตัวที่สี่ครับ
ก็ปินของว่าล้น
ให้ปืนวิ่งก็จับไปเลยฟิตใต้ฟิต
นี่นะ
ตัวเดียวก็เรา
เอา
ครูมา
ตัวนั้นก็งัด
ครูมา
น่ะ
โอ้ย
โอ้ยยุ้ย
คอยอยากแก้เร่ง บอกจะลา
ไปปื้อวะ
ยังไม่ได้ตี
เป็นตัวนี้ มันไม่ไหว
กินดีแต่ที่ลิ
เนี่ย
เฮ้ยลอย
เลยยักน้ำ
ยายว่าปนน้ำดิ เดี๋ยวนี้นะ
เจ๋หายเลย มันกดไปเนาะเนาะ เอามาเล่นเต็มที่
น้ำเยอะเว้ย
คงอัดไงวะเนาะ ได้ไหม
ดึกแรงดึกแรง ต้องบุญลังเลยเหรอ
ปล่อย ช่วย
ตัวที่สี่แล้วครับ ตัวที่สี่แล้ว นี่ครับตัวที่สี่แล้ววันนี้ ได้เลย
แดงรถผักได้เดือนนึงได้มาจากโต
เตรียมเมตเตอร์เลย เอ้ยเมตเตอร์
ทำไมยังอยู่ด้วย
เดี๋ยวควัด
เดี๋ยว
บนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้ว หมายนี้เด็ดจริง
ดูแล้วอ่ะ
นัดลอง กลัวนัดกับต้นน้ำนี่ ไปเนาะ
บอกเอาเออ
ไว้ทอนน้ำกันเนาะเนาะ ไปเล่นบนนี้ด้วยหนักกุ๊ก หรอไปตื้อ เชื่อเต็มเทเลย
ตายอยู่ไหมดูมัน
ตายอยู่ <laughs> แต่เดี๋ยวไปกดได้ไอชิปให้ หรอ กี่นาทีตอนนี้ตัวเด็กเดียว1 นาที
ไม่ทำไม่ส่งตีเลย
7 วิ เว้นได้ช็อกตีต่อ
ปี
เฮ้ยผมเยอะเยอะเยอะ
เนี่ย
นี่นะ
เนี่ยว่าเด็กเดียว
นี่ว่าว่า
ไม่รู้เว้นตัวที่
ได้กันดี
โอ้โหเขาหรือว่า
โอ้โห ยายน็อต ยายน็อตครับตัวนี้
เอาต้นเตะเลยเดี๋ยว เอาเนี่ย ว่าแล้วโอ้เลย
เคนได้ฮันนะ
กินเยอะเลย
ได้
เดี๋ยว
ดาวเป็นเลย
มัน
เฮ้ เคนได้ตัวดี
ซ้ำทางมั้ย ไม่มี
ต่างก็
เลย
ตัวนี้นั้นนอนเนาะ
ตลอดน้อย ใช่
ไม่ใช่
ตกกัน
เล่นใต้น้ำบอกนะ
พุ่งเลยวะแล้วเนี่ย
อืมตู้ยับเลยเรากันนะ โอ้มาเขาเลย
กินบอกมาราดตัวลูก ราดจะโต
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะยังนัดปิดเดอร์คนร้อน
เดี๋ยวนี้ลอยเลย
อันเตอเองก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวของนัดก็เราเนาะ ตัวเคนได้แล้ว
วัวตัวกินได้กัน
มึงกินแล้ววิ่งนี่หายไม่ใช่เรื่องเว้ยคมคาดก็ไม่ใช่เรื่อง
ไม่เหนื่อยที่ไม่เหนื่อยที่
ไม่ยอมแพ้ที่
ตกเองตื้ออีก
ขาขวัดขวัดข้าพุ่มเลย เลยตัวเล็กๆเลือดไม่ใช่หมากนี่ ตัวนี้เกันได้
เลย
มัน
เออเจ๋
ตัวที่เจ็ดครับ ตัว
ที่4 41 ตัวที่เจ็ด
เห็นตัวบอก เธอมันร้อยปานนั้นนะ
ฮะ
ร้อยอุดนะ
เออ กันแกงนี่นี่ ของมึงไอ้ฟิตอย่างเบ็ดเลย
นั่นมีเลย
เส้นได้ไหม
งงมาเข้ามาเร็ว
เห็นได้
ของมันมาเปิดเลย
บอกเลยไม่ใช่เราในเรื่อง ตัวเขียนได้แล้ว เล่นลิ้นด้วยในน้ำ
อ่า
โดนครับ
โอ้โย
อยู่ไม่อยู่อะไรหลักไอ้
โดนโดนโดน ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ ถ้ามันไม่รักก็ปิดไว้
น่ะรถเราก็เรา ฟ้าอย่าตามเทวันเลย13 14 15 1 3 เทวัน
มันหลัก
อืม
หลัก
คนไม่ทำให้ซ้ำดู
เออสามลูกขึ้นแต่นี้ โดนครับ
พาเร็วนัดตัว
อืม
ยุ่งไปก็เห็น
ปิดใต้เตียง เดี๋ยวไปดูไปเจออะไรบ้าง
เดี๋ยวเติมมาได้อัน
ฮะ
เออ
อ๋อ
มันจะเจียว มา ต้องบน มาเวียนได้ เจียวเจียวได้เดี๋ยวมา
โกงด้วย
อ่ะ
โกง
คนเลย
คนเลย
รถแต่
คนเลย
เอาเดินก่อนเลย เก็บ
ก็มา เก็บเลย
ยังติดอันนู้นเลย ว่าติดเลย
ไม่ก็ไปเลยปาดใต้ต่อ
มากันนู้นเลยเฮ้ยนี่ กัน
ลอย
นักกันนู
เป็น
หัวกันนัก ใส่เรื่องจริง นั่นก็ติดอันนู้น
ใส่ปลาลอย
ระวังเหยียบตัวจับว่า รุดแล้วจะโดน
รู้เลยเดินก็ไปเลย
รู้แล้วเลยแต่ติดอันนู้นที่เขานักโรงเรียนยกคน
ไม่
มึงหยิบตัวจับใบมือ ใส่ลังกา
ว่ามองเลยกันตัวดี
อาจเลยป้ากันน้องเรา
ครับ
บอกว่ารุดแล้ว
<laughs> ไม่รุดแล้วตัวนี้
รุดก็ไม่รู้
รอปิดท้ายรายการเลย
นี่เราปิดไต
รอปิดท้ายรายการเลยครับตัวนี้
กองสวย นี่
มาเลยครับตัวเลยครับ
เออว่ะ
ไม่ต้องอะไร
ไม่เจอ
โดนครับ พ้นก็มา ปลาก็กินโอ้ย
ตรงดู ตาราง
ตรงครับจิกจิกโอ้ยมอง
ตารางกัน ยิก
จิกครับ
เกมดำเกมดำ
ยิกกันด้วยนู่นกัน
มาเลยครับเกมดำ
ลงเลยเอาลงเร็วเร็วเร็ว
สรุปผลงานวันนี้ครับ ตาลัง1 2 3 4 5 6ตาลัง6ตัวมอง2ตัวครับ มองนี้ก้องไตครับ ก็หลกปลาเสียดตัวหนึ่ง นี่ครับเป็นมือมั่งเดินมานี่ แกนได้ไหมเดิน แกนได้